ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับนะก็คือที่กูไม่ได้อัดคลิปที่คือศุกร์หรือไม่มีเสาร์ไม่มีแล้วต้องขอโทษด้วยนะครับนะคือหูฟังกูหักครึ่งเลยอ่ะคือกูกูไม่มีอะไรฟังนั่นเองนะครับนะคือเข้าใจไหมสภาพแบบหูฟังอะนะใช้ยังไม่ถึงปีแม่งอยู่ดีหักครึ่งนะครับนะโอ้โหกูเลยอย่างชอบเลยนะก็คือตอนนี้ได้ไปซื้อใหม่มาแล้วแต่คือเขาไม่บอกแล้วกันเขาไม่ได้จ่ายก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า เออแม่งเอ้ยเราชงกีเกตสี่แล้วสินะ เออซิคลลี่ A F N F F ก็คือคืออีหยังวันนี้ก็คือไม่รู้แบบอะไรนะครับแต่คือก็ไม่จริงๆก็อ่านออกแหละแต่คืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้ไปแบบฝึกอ่านอังกฤษแบบโชว์ skill การอ่านนะครับมันคือจริงๆอ่ะ คือแบบจริงนี่เป็นตัวแทนแข่งภาษาอังกฤษนะเนี่ยโอลิมปิกเลยนะได้รางวัลอันดับหนึ่งนะครับนะก็ไม่อยากจะโม้หรอกโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไปพอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับก็จะมาอยู่เออหน้าดิเกมดิบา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 ไปออป option บาบากูไม่สนนะครับนะอันนี้คืออะไรหู เฮ้ยแบบก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแต่มีแค่เนี้ยนะ คืออันนี้คืออะไรอ่ะมึงกำลังทำอะไรกันอ่ะโชว์ beatbox เหรอเอ้ยจริงเราก็ beatbox เป็นนะ คือตอนนี้เราสามารถเล่นกับใครเราเราจะเล่นยังไงอ่ะ คืออาจจะต้องมาอยู่ตรงเวทีนี่เหรอ มันก็ไม่มีใครมาหากูดิมาปะ มาเปล่าตัวตัวเต็งนะครับผมเนี่ย บอกเลยอันนี้คืออะไรเลือกเหรอ that that better เหรอคืออะไรอะ ซาวอันอันแรกก่อนแล้วกันนะกูไม่รู้อ่ะ เฮ้ยกด W เหรอ อ๋อใช้ตรงนี้ได้ อันนี้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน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 เฮ้ยเฮ้ยมัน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 เกินเบลอว่ะ อ่อนให้แค่นั้นแหละอ่อนให้แค่นั้นแหละชึบชึบชึบ ชึบชึบ โอ้โอ้ shit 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 come on bro แม่งยากเกินเฮ้ยแต่เราแพ้ไม่ได้อันดับหนึ่งเลยนะชึบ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 เป็นไงงงอะสิกูเล่นได้ไงอะ เอ้ยมันต้องใช้ความจำเนี่ยแบบพวกน่ะชึบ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 โอเค โนหนึ่งชนะแน่นอนครับมันก็กดไม่โดนเหมือนกูนี่ว่าดักกับกูอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบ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  ชึบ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 อุ้ยเฮียมือไม่ทันชึบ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 โอเค you know มี number one ประเทศไทยคือกูยังแยกสัมผัสไม่ค่อยออกนะสัมผัสที่หกเฮ้ยได้ได้ได้นี่มันเพลงอะไรทำไมมันยาวขนาดนี้น่ะ โอ้โห <laughs> ชนะอยู่แล้ว เป็นไง โอ้โหอ่อนเกินเฮ้ยอันนี้ขนาดแบบ เขาเรียกว่า soft ๆปะเนี่ย กูยังขนาดนี้เลยคิดดู ก็ไม่อยากจะคิดนะอนาคตนี่อาจจะเป็นแบบนักเต้นเท้าไฟอะไรก็ได้อะนะคือตอนนี้มีผู้ที่จะแข่งกับเราไหมนะเฮ้ยมึงว่างอยู่สินะ มึงเก่งจริงไหมอะไรนะชิชิโนบุชิโนตะมานี่มานี่มานี่ขมอนโอ้โหหนึ่งหมื่นสี่กับสองพันกูเห็นถึงความต่างชั้นได้อะนะ เฮ้ยแต่มันไม่มีใครเล่นกับเราเลยอะกูเล่นเปล่าเฮ้ยเฮ้ย let let go play let go play let go play เอาโอ้โหมันไม่ขึ้นนะกูจะเล่นยังไงอะ โอ้เล่นคนเดียวเหรอถ้าเราไปอยู่นี่อาจจะวิ่งตามมาก็ได้อาหายังอีกมึงก็ยังจะเต้นนะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเราเก่งเกินไปหรือเปล่าเออคนอื่นเขาเลยไม่กล้าสู้กับเราเป็นไปได้นะครับทางทฤษฎีสูงโห <laughs> กูเครียดเลยกูเห็นคะแนนมึงลบ มึงเต้นกันยังไงน่ะคะแนนลบน่ะ โอ้โหโอ้กูละโถกูรู้เลย เต้นกันยังไงเนี่ยครับคะแนนลบเฮ้ยมันมันมีฝีมือกันปะเนี่ยงงฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโอ้โหโคตรกากเลยว่ะมันมันมันกากจริงอ่ะพวกเนี้ยมันไม่สมควรที่เราสู้ด้วยอ่ะ คนไหนเฮ้ยไอ้สองหมื่นเฮ้ยเฮ้ยพวกนี้แหละพวกนี้แหละ อาจจะเป็นคู่ต่อสู้นะครับแต่เมื่อไหร่มึงจะเล่นจบนะกูรอนานเฮ้ยนี่ไงนี่ไงจบแล้วจบแล้วนี่ไงนี่ไงอย่าเพิ่งอย่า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 เออเฮ้ยเป็นฟังเหรอไม่เป็นไรฟังไหนกูชนะเหมือนกันเลยนะ เอาเพลงอะไรดีอ่ะ That Better เหรอคืออันนี้มันอืม มัมเหรอไอ้เซนไปรุ่นพี่เหรอมาดิเราต้องมองด้านขวานะครับนะ อ๋อ เยสเยสโอ้เฮ้ยดูดูดู ดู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  ดูดูดู ดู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  ดูดูดู ดูดูเป็นไงงงกันสิโอ้โหอัจฉริยะ มามาเหอะมาเถอะกูให้หมดแหละ ชึบชึบชึบ ชึบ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 นะฮะไม่พลาดครับชึบชึบชึบอ่าชิวชิวสบายดิ่งสดิวโบโอเค ยังไงกูได้ทั้งวันอ่ะนี่กูได้ทั้งวันอ่ะกูบอกเลยทั้งวัน ทั้งวันทั้งทั้งทั้งวันเอ้ยเชียเอ้ยได้อยู่กูเป็นโนหนึ่งมึงเข้าใจไหม เฮ้ยมันก็ไม่พลาดนี่หว่าเฮ้ยแต่ไม่เป็นไร ชึบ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  ชึบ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 โอเคมีนะเมื่อวานยูโนบรฟักเกอร์ ชึบโอเคครับได้อยู่ครับท่านผู้ชม โนหนึ่งเขาเล่นกัน โอเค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  เอ้ยเชี่ยเอ้ยพลาด โอ้ชิดพลาดเอ้ยแต่ได้อยู่นะเราว่าน่าจะอันดับหนึ่งนะครับชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ทันเลยว่ะตะกี้ เฮ้ยทำไมมันดูเล่นเหมือนโปรกับกูวะเฮ้ยมึงทำเล่นเหมือนโปรแต่ว่าคะแนนมันก็น้อยกว่ากูนะ ทำไมเพลงมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ <laughs> เพลงมันรู้สึกแปลกๆนะ มันเหมือนเพลงกล่อมเด็กอ่ะ เฮ้ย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 ชุบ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 โอเค สกอร์มันก็บอกอยู่ใครชนะอย่าก็รู้ ดูดูดูสองโอสะ ตัวเลขก็จะผิดพลาดนะครับมันเป็นไปได้เนี่ยผู้ชมอย่าคุณหนึ่งหนึ่งกับตัวเต็งให้ดูนะไอ้ไรคนที่มันเล่นเลิฟบีทจะได้อย่าคุณหนึ่งหนึ่งตัวเต็ง เอาเอาเอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งโอเคเราจะเลือกเป็น เออซาวแล้วกันนะอย่ากูอย่าก็รู้อีเปิลเดี๋ยวมึงก็รู้นะมึงรู้ว่าใครโดนหนึ่งอ่ะโอ้โหทำเป็นแอคทำทรงแอคนะครับแต่ว่าก็รู้อยู่นะครับว่าใครชนะ มาเถอะ เฮ้ยทำไมมันนานจังอ่ะมันกลัวแพ้หรอ โอ้โหเพลงเพลงแต่ละเพลงนะครับเอาซะเครียดเลยนะเฮ้ยชึบมาแล้วมาแล้วชึบชึบชึบเฮ้ยชึบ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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะงงก็ซี่งงก็ซี่เอาจริงนะครับเอาจริงนะรอบนี้ผมเอาจริงนะผมบอกไว้ก่อนไม่ไม่ไม่ผมไม่แพ้หรอก มาเพลงสมาธิเปิดปานวาลี ปานวาลี ปานวาลีเป็นไงเป็นไงล่ะงงละสิไอเรานี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ ชึบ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  ได้อยู่ ชิวชิว เอ้ยมันเอ้ยเอ้ยมันก็พลาดอยู่มันก็พลาดอยู่ เฉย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 เอ้ยเอ้ยเราโหเราดีแทบไม่ทันเลยว่ะมันมันมันขี้โกงอ่ะมันเรียก speed ของผมอ่ะท่านผู้ชมโอเคก็มาเถอะ ก็มาเถอะครับไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วแหละแถวเนี้ยผมยืนหนึ่งโทษทีอึบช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 ึบ ชึบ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 โอ้โห ดูสกอร์ถ้าแพ้นะกูบอกเลย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแจกเงินแล้วกันนะถ้าแพ้เนี่ยคนละพันล้านแล้วกันโทษที ตะกี้ไม่นับนะมามาเดี๋ยวเราดึงๆอีกรอบนะครับคือติเกียเราอ่อนให้ไก่อ่อนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร รอบนี้เนี่ยเราเอาเป็นแบบ มันมีเพลงอะไรที่มาเล่น Overheat หรอ เออน่าสนใจน่าสนใจมาดิมาดิไม่ได้หวั่นนะครับ เพลงยังเป็นยังไงวะเนี่ยเพลงเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมมันเร็วอย่างนี้เร็วเกินไปแล้ว โอ้โหผมไม่ชินจริงๆว่ะท่านผู้ชมด้านล่างอ่ะไม่ชินอ่ะ มันมันไม่ชินไอ้ตรงนี้ว่ะปุ่มด้านล่างอ่ะ โอ้โหท้อโอ้โห แม่จ๋า ทำไมผมแพ้เฮ้ยผมต้องมีอะไรผิดพลาดชึบชึบชึบ โอเค ชิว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  เขาก็พลาดเหมือนกันเว้ยเขาก็พลาดเหมือนกันแหละมันคงไม่มีใครกดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกไอ้หนุ่ม ชุบชุบชุบเป็นไงฮะงงละสิเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยเรามีพรสวรรค์นะเนี่ยจริงๆชึบโอเคชิวชิว ชึบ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  โอเคฮะทำไมล่ะโทษทียืนหนึ่ง โอ้ยพลาดอะไรง่ายๆนะเสียโอ้พลาดอะไรง่ายๆเสียทรงหมดเฮ้ยเอ้ยมาหน่อยครับมาหน่อยอึ๊บชึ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 บโอเค ไม่ต้องห่วงนะครับกูกดมั่ว <laughs> กดมั่ว <laughs> มั่วเต็มสูบเต็มระบบ เฮ้ยแต่อย่าประมาทนะคือนี่นี่โชว์ฮึบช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 ึบ ชึบชึบชึบโอเค แม่งไม่ได้สักอันเลยกัดเกินไปละกัดเกินไปละ กัดเกินไปละ เออเออชึบเฮ้ย หยอกหยอก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเกินไปเออชึบ เออไปแค่โอ้ชนะอีกแล้วอ่ะงงว่ะเฮ้ยไอ้กีดได้มันคนขนาดนี้เลยเหรอชนะอีกแล้วโอ้โห คะแนนมันต่างกันใช่ไหม ไม่ไหวแล้วครับท้อท้อโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็คือเราไม่อยากจะโชว์โหดนะครับนะคือถ้าถ้าเอาถ้าผมเอาจริงนะครับนะ คือสกอร์มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะเนี่ยไอ้นี่คือไอ้นี่นะครับสกอร์มันแบบผมจะเป็นแบบนี้เลยจริงๆนะก็ไม่ได้อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกอันนี้โอ้โหมึงเล่นยังไงไว้ติดลบเนี่ยอือหือ มันกากเกินจริงๆนะครับคือผมเนี่ยเป็นปรามจรานแบบนี้เลยนะครับนะก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้เนี่ยก็อยากจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเหมือนปกติแล้วนะครับนะ เอ่อเอาเป็นว่าไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะ